สวัสดีค่ะ clpcar รถไฟฟ้าค่ะ รถไฟฟ้าสำหรับทุกเพศทุกวัย ตรงปกไม่จกตา service ทั่วไทยไปทั่วประเทศนะคะ วันนี้นะคะพบกับต้นอ้ออีกแล้วค่ะ มาอัปเดตนะคะ รถรุ่นใหม่ค่ะ M ศูนย์ หนึ่ง T นั่นเอง แต่สิ่งที่บอกว่าใหม่และพิเศษในวันนี้ก็คือรถคันนี้ค่ะ อัพแบตนะคะ อัพแบตให้มันวิ่งไกลขึ้นนะคะ ความพิเศษของมันอยู่ตรงไหนเป็นยังไง ติดตามชมได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะคือรุ่น M ศูนย์ หนึ่ง T มันคือรุ่นยอดฮิตนะคะ รุ่นนี้นะคะนั่งได้ สี่ถึงห้า ที่นั่งค่ะนะคะ หน้าจอเป็นดิจิตอลตัวเลข แอล อี ดี นะคะ ชาร์จมือถือได้นะคะ ยู เอส บี สอง ช่องนะคะ สะดวกสบายนะคะกับการใช้งานปัจจุบันนะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี สอง ช่อง วิทยุ เอ็ม พี สาม เปิดวิทยุนะคะ แล้ว ยู เอส บี นะคะเอ็มพีสามนะคะ
มืออันดับ สิบเจ็ดของโลก ระเบิดฟอร์มเก่งเอาชนะจ้าวเทียนเป่ง
เสียงดังฟังชัด นะคะ
จากจีนได้
อืม
สอง
ค่ะ รถนะคะจะมีปุ่มไฟ หน้าจอ แอล อี ดี ค่ะ ไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวขวาค่ะ แตรนะคะ เกียร์สามเกียร์นะคะ ปรับระดับความเร็วได้สามระดับค่ะ หนึ่ง สอง สาม เร็วสูงสุดที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เกียร์เดินหน้าถอยหลังนะคะ ถอยหลังจะเป็นสัญญาณนะคะ ตัว อาร์ ค่ะ เดินหน้าจะเป็นตัว ดี นะคะ ค่ะ ใบปัดน้ำฝนค่ะ ตรงนี้นะคะเปิดรถได้สองระบบนะคะ เป็นแมนนวลนะคะ ใช้กุญแจปิดเปิดได้ค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นกุญแจรีโมทก็ได้นะคะ กุญแจรีโมทอันนี้นะคะ สามารถเปิดได้นะคะ โดยไม่ใช้กุญแจสตาร์ทเลยนะคะ แล้วก็หรือว่าจะมีเป็นสัญญาณขโมยได้ด้วยค่ะนะคะ กรณีว่าถ้าเราไม่ใช้แล้วก็คือต้องปิดโดยรีโมทเช่นกันนะคะ กดไปที่สัญลักษณ์ปลดล็อกกุญแจนะคะ หน้าจอจะดับค่ะ แต่ถ้าเรากลัวลืมเนาะผู้สูงอายุใช้นะคะ ก็ใช้กุญแจนะคะ ในการเปิดง่ายมากค่ะ การขับนะคะ ก็จะเป็นการขับแบบใช้เป็นแฮนด์บิดมอเตอร์ไซค์นะคะ วิธีการขับนะคะ เราก็จะบิดบิดคันเร่งนะคะ แล้วเวลาเบรกก็เบรกตรงนี้ค่ะ เบรกตรงนี้นะคะ เวลาเราจอดบนเนิน ต้องการล็อกเบรกมือนะคะ วิธีการล็อกเบรกมือต้องบีบไปนะคะ แล้วก็ ให้แง่งอ่ะ มันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการล็อกเบรกมือนะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาเราจอดบนเนินมันรถมันก็จะไม่ไหลค่ะ เนื่องจากว่าความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างสูง เนื่องจากว่าเป็นระบบดิสเบรกผ้าเบรกแล้วก็จานเบรกนะคะ วิธีการปลดเบรกมือนะคะ แค่บีบไป แรงๆหนึ่งทีก็เด้งเลยค่ะ นี่เป็นการคลายเบรกมือนะคะ ข้อดีของรุ่นนี้อย่างที่บอกนะคะ ใช้มือบิด อย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องใช้เท้าเลยนะคะ เด็กโตขับได้นะคะ ผู้สูงอายุขับได้ เข่าอ่อนแรง ขาอ่อนแรง ขับได้ทุกเพศทุกวัย คนขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นก็ขับได้ ขับรถยนต์ไม่เป็นก็ขับได้ค่ะ รุ่นนี้นะคะ กระจกนิรภัยค่ะ เป็นกระจกนิรภัยนะคะ ถ้ามันเจออุบัติเหตุหรือแตกขึ้นมาเป็นเม็ดข้าวโพดค่ะ ไม่เป็นอันตรายนะคะ สองข้างเป็นกระจกซ้ายขวานะคะ ในการดูนะคะ ค่ะ ห้องโดยสารนะคะ ตรงคนขับเห็นไหมคะ กว้างแล้วก็ช่วงยาวนะคะ บางคนเนี่ยเขาเอาสิ่งของเนาะไว้ไว้ด้านข้างได้กระโปรงกระเป๋าอะไรง่ายๆนะคะ นี่ ที่พักแขนค่ะ เห็นไหมคะอ่า มาตรงข้างหลังนะคะ มาตรงข้างหลังค่ะ ข้างหลังนั่งได้สองที่นั่งค่ะ เห็นไหมคะว่า นั่งสบายกว้างนะคะ ช่วงยาวค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ข้างใต้ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบตเตอรี่ค่ะ อย่างที่บอกเนาะว่าคันนี้พิเศษมากตรงที่ว่า ลูกค้านะคะ อัพแบตเตอรี่ให้ใหญ่ขึ้น ปกติเนี่ยตัวติดรถเนี่ยมันจะเล็กเนาะห้าก้อนนะคะ แต่อันเนี้ยคือเต็มเลยนะคะห้าก้อนขนาด หกสิบ โวลต์ สามสิบสอง แอมป์ค่ะ นะคะ รุ่นนี้นะคะ ถ้าอัพแบตเตอรี่เนี่ยจะขับได้ถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเลยค่ะ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายแล้วก็ขับได้ระยะไกลเลยนะคะ อ่า ทีนี้เนี่ย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบ ชาร์จแบตเตอรี่ค่ะ เราจะมีอะแดปเตอร์นะคะ สามารถชาร์จไฟบ้านได้เลย เสียบเข้า ปลั๊กไฟบ้านได้เลย ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าซื้อไปแล้วมันต้องแปลงไฟไหม ไม่ต้องเลยค่ะนะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะพิเศษตรงที่ว่า ข้างท้ายอะนั่งได้ แล้วตรงนี้มันจะเป็นระบบ กระบะ ต้องเปิดกระบะท้ายแล้วก็ดึงไปนะคะ อ่า ดึงไปแล้วก็เปิดกระบะท้ายค่ะ รุ่นนี้นะคะเห็นไหมคะว่า ปรับเป็นกระบะได้นะคะปรับเป็นกระบะได้นะคะแล้วมันเป็นระบบล็อกสองชั้นเพราะเราต้องเปิดจากด้านท้ายใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยเวลาเราเปิด เปิดกระบะทิ้งไว้ปรับเป็นกระบะได้บรรทุกของได้ นะคะ กว้างเลยนะคะกว้างเลยแต่ถ้าเรา ไม่ปรับเป็นกระบะเราเอาของใส่ตรงนี้นะคะแล้วก็ปิด อ่า ไม่สามารถเปิดจาก จากข้างนอกได้เลยนะคะก็สามารถวางของตรงข้างใต้คนนั่งได้เลยค่ะนะคะรุ่นนี้นะคะข้างหลังเนี่ยนะคะเราจะ เพิ่มนะคะ belt นะคะ อ่า belt เนี่ยวิธีการคาด belt นะคะ ท้ายเนี่ยมันนั่งได้สองที่นั่งถูกไหมคะแต่ถ้าคนตัวใหญ่อาจจะนั่งได้ที่นั่งเดียวนะคะเดี๋ยวต้นอ้อจะสาธิตการนั่งให้ดูค่ะนี่เห็นไหมคะวิธีการนั่งนะคะนั่งเข้าไปนะคะแล้ว belt ตรงนี้นะคะ สมมติว่าต้นอ้อนั่งคนเดียวเนี่ยต้นอ้อก็คาด belt เลยวิธีการคาด belt ก็ อ่าแล้วก็เราก็ปรับนะคะปรับให้ belt เนี่ยมันดึงเข้ามาให้แนบกับลำตัวเราได้นะคะเห็นไหมคะแล้วนั่งได้อย่างสบายมากเลยนะคะรถรถไฟฟ้ามันไม่ได้เร็วมากความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถูกไหมคะเวลานั่งก็ชิลๆนั่งสบายชิลๆไม่มีปัญหาไม่ตกด้วยนะคะทีนี้เวลาเรา นั่งเสร็จแล้ว สามารถที่จะปลดล็อก เข็มขัดนิรภัยได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ นะคะอ่า คันนี้นะคะ รุ่น M ศูนย์ หนึ่ง ที ค่ะ รุ่น M ศูนย์ หนึ่ง ที นะคะราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะราคานี้ไม่รวมส่งค่ะแต่ลูกค้าเนี่ยอัพแบตเตอรี่เพิ่มนะคะซึ่งการอัพแบตเตอรี่เพิ่มเนี่ยค่ะจาก หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์เป็น หกสิบ โวลต์ สามสิบสอง แอมป์นะคะเพิ่มเงิน แปดพัน บาทค่ะ นะคะก็จะได้การขับที่ไกลกว่าเดิมแบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่าเดิมค่ะนะคะ คันนี้ค่ะ M ศูนย์ หนึ่ง ที นะคะ กำลังจะไปส่งนะคะที่ชลบุรีบ้านบึงค่ะ Grandio นะคะ เป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะสไตล์วิวภูเขาค่ะใกล้กรุงเทพนะคะเพียงแค่ หนึ่งชั่วโมงจากสุวรรณภูมินะคะจากสนามบินสุวรรณภูมิค่ะราคาเริ่มต้นนะคะสองล้านกว่าบาทเองนะคะพื้นที่เนี่ย ห้าสิบกว่าตารางวาเลยบ้านใหญ่มากวิวดีนะคะ ใกล้บางแสนนะคะ แล้วที่สำคัญคือสามห้องนอนสองห้องน้ำพื้นที่หนึ่งร้อ สี่สิบสี่ ตารางเมตรขึ้นไปนะคะ เป็นโครงการที่ น่าลงทุนแล้วก็ซื้อไว้เป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้นะคะ สามารถที่จะเข้าไปชมโครงการได้นะคะ ที่เพจ Facebook นะคะ ตามที่ขึ้น pop-up นี้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงนะสไตล์ของของการตกแต่งบ้านเนี่ยค่อนข้างทันสมัยนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยค่ะนะคะ แค่จองช่วงนี้นะคะ Pre-sale ค่ะ รับส่วนลดนะคะ กว่า สองแสน บาทเลยค่ะ สามารถที่จะทักนะคะเข้าไปได้เลยนะคะ ตามที่อยู่ที่ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ นะคะอ่า ขอย้ำชัดๆนะคะ รุ่นนี้นะคะคือรุ่น M ศูนย์ หนึ่ง T นะคะ มีทั้งหมด สาม สีค่ะนะคะ จะมีสีขาวที่เห็นตรงนี้นะคะ แล้วก็สีแดงนะคะ แล้วก็สีชมพูพิงโกค่ะ เดี๋ยวนะคะเราจะมีสีน้องใหม่นะคะ เข้ามา coming soon นะคะ จะเป็นสีเหลืองกับสีเขียวพาสเทลค่ะ ยังไงอดใจรอนะคะ ต้นอ้ออัปเดต อีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้นอ้อให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะคะ สีใหม่ของเราสวยมากค่ะนะคะ วันนี้นะคะต้นอ้ออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ